สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักของคุณประจำปักหลังเดือนมิถุนายนค่ะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ General Reading มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์ปักหลังเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะเกิดขึ้นกับใครหรือไม่เกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะ และไพ่ยังสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยนะคะ ทั้งในฝั่งของคุณและฝั่งของเขานะ ไพ่สามารถสลับกันได้ค่ะ Tower พลังงานตัวตนของคุณใบแรกนะคะ ได้เป็น Tower เนาะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ในปักนี้นะคะ มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มีรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ อืม Nine of Pentacles Four of Wands Page of Pentacles แล้วก็ Justice นะคะ บางคนนะคะ เจอความรักความสัมพันธ์ที่มีรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงนะ อืม เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยากที่จะมั่นคงนะคะ ในบางคู่บางคนต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงและจริงจังเนาะ ทีเนี้ย เอ่อ Tower เนี่ย ชาวกันเองอาจจะอยู่กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ต้องการควบคุมความรักความสัมพันธ์เนาะ อืม อาจจะชอบบงการเราหรือว่าชอบบงการเรื่องต่างๆนะคะ ในชีวิตเนาะ เขาเองอาจจะประกอบอาชีพนะคะ รับราชการทหารตำรวจ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่าย หรือตัวของเขาเองนะคะ อาจจะค่อนข้าง มีความ ใจร้อนนะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ การที่ต้องการควบคุมคนรักนะคะ ให้อยู่ในความสัมพันธ์ให้อยู่ในหูในตาอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่า ตัวของเขาเองอะค่ะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาต้องการที่จะ ลงหลักปักฐานนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ในบางคู่บางคนชาวกันเจอ คนที่ต้องการความชัดเจนเนาะ ความชัดเจนหรือว่าต้องการการลงหลักปักฐาน นะคะ ในขณะที่อีกคนนึงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ยังต้องการอิสระอยู่นะคะ ต้องการ การอยู่กับตัวเองนะคะ เก้าเหรียญ ใครสักคนในความสัมพันธ์นะคะ ต้องการอิสระ ต้องการการที่จะได้อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเองอะค่ะ อืม มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ในบางคู่นะคะ มีการพูดถึงเรื่องของการลงหลักปักฐานนะ บางคู่คบกันมานานแล้วนะคะ มีการแพลนเรื่องราวในอนาคต เอ่อ สินสอดทองมั่นนะคะ การมั่นหมาย การสู่ขอ การแต่งงานนะคะ เอิ่ม แต่มันเหมือนว่าน่าจะมีเรื่องบางอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง เด็กถือเหรียญเข้ามา หมอมองว่าในบางคู่บางคนนะคะ ชาวกัน มีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ใครสักคนในความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะ พูดคุยกันในเรื่องของ สินสอดทองมั่นเนาะ เรื่องของการแต่งงานหรือเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ เขาต้องการเป็นอิสระอยู่อะค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ อืม ในขณะเดียวกันนะคะ อีกคนนึงต้องการความชัดเจน เห็นไหม justice นะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลได้ด้วยนะคะ เขาเองอาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับผู้พิพากษานะคะ ทนายความอัยการ หรือคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการดูแลผู้อื่น take care ผู้อื่นนะคะ Customer Service พนักงานต้อนรับนะคะ Air Steward พนักงานโรงแรม หรือประชาสัมพันธ์ งานที่เกี่ยวข้องกับ เด็กนะคะ และคนชรา ตัวของเขาเองเนี่ยต้องการความรักความสัมพันธ์ ที่มันชัดเจน ต้องการความจริงจังนะคะ ต้องการที่จะอยากที่จะลงหลักปักฐานแล้วอ่ะ อืม หากบางคนนะคะที่มีการได้ พูดคุยเคลียร์กันนะคะ ถึงความรักความสัมพันธ์เนาะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ บางคู่นะคะมีการทะเลาะกัน บางคู่มีการถล่มกัน มีการบอมกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็แยกหายจากกันไปเลยนะคะ แต่อีกกรณีนึงนะคะ มองว่าในบางคู่คือไม่คุยกันแล้วนะคะ หายกันออกมาเลย ไม่คุยกันแล้วนะคะ หากเป็นคนคุยนะคะ หมอมองว่า มีใครต้องการความโสดอยู่นะคะ ยังไม่ต้องการสถานะหรือความต้องการการผูกมัดใดๆเนาะ เก้าเหรียญ ยังคงอยากใช้ชีวิตของตัวเองอะค่ะ อยากมี ชีวิตที่ต้องไป ไปเจอผู้คน ไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ ไปใช้ชีวิตกับครอบครัว อยากที่จะเป็นอิสระ ไม่อยากมีใครเข้ามาผูกมัดตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ เด็กถือเหรียญ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเงินเก่ง เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่ขยันในการสร้างเนื้อสร้างตัว และเป็นคนมีความหนักแน่นในตัวเองนะคะ อีกกรณีนึงนะคะ มองว่าหากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีการพูดคุยกันและมันไม่ชัดเจน มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ใดๆ แปลว่าตัวของเขาเองนอกจากต้องการที่จะเป็นอิสระแล้วนะคะ เขาเองอาจจะมองว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะดูแลใคร เพราะว่า เขามองว่าการที่จะต้องดูแลใครได้ เขาต้องมีความมั่นคงก่อน นะคะ ตัวของเขาเองต้องมีความมั่นคง ตัวของเขาเองต้องมีอะไรก่อนในมือ ก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นได้ แม้ว่าในบางคนนะคะ คนคนนั้นของคุณอ่ะ เก้าเหรียญอาจจะเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีฐานะ ดีอยู่แล้ว แต่ในมุมมองของเขา เขาเองมองว่ามันยังไม่เพียงพอเนาะ เออ มันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของฐานะ มันต้องมีมากๆ มันต้องมั่นคงอ่ะ เออ คนคนนี้เขาจะโฟกัสกับเรื่องของ เอ่อ ความมั่นคงความปลอดภัยนะคะ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจอะไร เขาต้องมั่นใจ เขาต้อง make sure ว่า โอเค มันปลอดภัยแล้ว มันไปต่อได้ โอเค เขาสามารถสร้าง safe zone ให้กับตัวเองได้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ เรามาส่องความรู้สึกกันนะคะว่า คนคนนั้นของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ หากมีการบอมกันห่างหายกันออกไปแล้วนะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันนะคะ บางคู่เลิกกันแล้ว เรามาดูกันว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ และเขาเป็นยังไงบ้าง ไพ่สลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ ทั้งในฝั่งของคุณและฝั่งของเขา The Sun อืม คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง ตัวของเขาเองอะค่ะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็กล้าแสดงออกนะคะ ตัวของเขาเป็นคนมีพลังเยอะเนาะ ฉะนั้นเขาเองอาจจะมี passion เยอะนะคะ แล้วก็ งานที่เขาทำเขาเองอาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับดารานักแสดงศิลปินนะคะ นักร้อง นายแบบนางแบบ หรือว่าคนที่ต้องเป็นนักกิจกรรมอะค่ะ อืม เป็นสายกิจกรรมนะคะ หากเรียนอยู่ก็เป็นนักกิจกรรมตัวยงเนาะ มีคิงถือดาบนะคะ ควีนถือดาบ The Hermit แล้วก็ อัศวินถือเหรียญนะคะ ตัวของเขาเองมองว่าเอาล่ะ ตอนนี้เขาต้องการความชัดเจนนะคะ ความชัดเจน ในจุดยืนของเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเนาะ คิงถือดาบเข้ามา เขาต้องการความมั่นคงนะคะในชีวิตความสัมพันธ์ เขาต้องการ แสดงจุดยืนและก็ชัดเจนมากๆเลย หากไม่ได้คุยกันแล้วตัวของเขามองว่าเขามีเหตุและผลของเขาเนาะ เออ เขามีเหตุและผลของเขา เขาจะซื่อสัตย์กับความ รู้สึกของตัวเองและแสดงออกอย่างนั้นนะคะ คิงถือดาบมากับควีนถือดาบ แสดงว่าตัวของเขาอะค่ะ ตอนนี้เหมือนกับเขาอะแน่วแน่กับจุดยืนของเขาและ direction และเป้าหมายในชีวิตของเขานะ อ่า ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออะไรเขาจะมีเขาบอกเขาบอกว่าโอเคเขาจะเขาจะต้องชัดเจนนะคะ ตัวเขาเองอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การสื่อสารของเขาอาจจะมีการพูดจาตรงไปตรงมาหน่อยนะคะ บางครั้งพูดจาตรงไปเกินไปก็อาจจะทำร้ายน้ำใจหรือว่าทำร้ายความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งหรือคนรอบข้างเนาะ จะเป็นสภาวะที่เขาค่อนข้างมีความ มั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็มีความแบบมีความเป็นผู้นำนะคะ คนคนนี้นะคะ ในบางคู่บางคนเขาเองจะมีลักษณะเอ่อค่อนข้างน่าเกรงขามนะคะ คนคนจะค่อนข้างเกรงใจนะคะ เหมือนมีมีรังสีหรือมีบารมีบางอย่างนะคะ ที่ เอ่อคนจะค่อนข้างเกรงอกเกรงใจนะคะ คนรอบตัว ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดเขามองว่าหากเขาห่างหายไปเนาะเขาอะอยากที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ โฟกัสไปกับ การหาทางออกอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวของเขาเองอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนอะ The Sun อะเขาอยากมีลูกด้วยนะคะ ในบางคนนะ หากบางคนที่คบกันมานานนะคะ มีการคุยถึงการวางแผนในอนาคต เขาอยากมีลูกด้วยนะคะ บางคนอยากมีลูกชายเนาะอืมหรือตัวของเขาเองอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ ที่มีลูกติดเนาะ เห็นไหม The Hermit นะคะ เขาต้องการที่จะหาคำตอบหรือทางออกกับเรื่องราวเหล่านี้ด้วย เพราะอะไรรู้ไหมทำไมเขาถึงยังมีมีการคิดอยู่นะคะ ช่วงนี้เขาจะปลีกวิเวกเนาะ ปลีกตัวออกไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่ในสภาวะของการที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ คิงดาบ ควีนดาบ ช่วงนี้เขาจะมีโลกส่วนตัวสูงมากับ The Hermit แสดงว่าตัวของเขาอยากที่จะหาทางออกกับเรื่องราวความรักของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะ Knight of Pentacles นะคะ ตัวของเขายังคงรอคอยค่ะ รอคอยสักวันหนึ่งนะคะ ที่จะได้เจอกันกับใครสักคนหนึ่ง รอคอยความหวังใหม่ๆที่จะเข้ามาก็ได้ หรือตัวของเขาเองอะค่ะกำลังหาทางออกอยู่เหมือนกันว่าเขาควรที่จะ เดินต่อ หรือหยุด นะคะ เหมือนเขาน่าจะอยู่ในสภาวะของการ เข้าใจตัวเองนะ เข้าใจจุดยืนตัวเองชัดเจน เขาแสดงออกชัดเจน ในขณะเดียวกันเขายังมีการลังเลใจนิดๆ และก็อยากที่จะยืดหยุ่นอยู่เหมือนกันในเรื่องราวที่เกิดขึ้น นึกภาพออกไหม โอเค แม้ว่าเขาจะแสดงออกชัดเจน แม้ว่าเขาจะมีจุดยืนชัดเจน แม้ว่าเขาจะพูดอะไรที่มันชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างเดียว หรือว่าไม่ได้คิดที่ว่าจะไม่ได้ฟังใคร แต่ด้วยความที่เขาค่อนข้างที่จะใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ ฉะนั้นเขาจะไม่ได้ทำตามอำเภอใจตัวเองสักเท่าไหร่ นะคะ เขาจะยังคงเนี่ย เห็นไหมคะ แม้ว่าโอเคการแสดงออกมันชัดเจนน่ะ จะเอาอะไรจะทำอะไรแต่ในใจลึกๆ หรือพอได้กลับมาอยู่กับตัวเองอะ เขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ปิดกั้นนะคะ ที่จะเปิดโอกาสหรือเจอกับใคร เขาไม่ได้ปิดกั้นที่จะพบเจอใครที่จะเข้ามา หมอมองว่าเขายังคงถือความรักและความสัมพันธ์ไว้อยู่ในมืออยู่นะคะ อัศวินถือเหรียญ ยังคงรอคอยค่ะ แต่เลือกที่จะไม่ทำอะไร เพราะต้องการคิดว่าควรจะเอายังไงต่อนะคะ มันไม่เชิงว่าสองจิตสองใจ แต่มันเป็นอะไรที่แบบเขาก็ต้องการใช้ให้เวลาตัวเองอ่ะ หมอรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ เออ หมอรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ เขาต้องการแบบเวลานะคะ เหมือน keyword ตัวนี้เขาต้องการเวลาน่ะ อืม บางครั้งคนคนนี้เขาอาจจะแสดงออกร้ายๆนะ ในบางคู่บางคน แสดงออกเหมือนไม่แคร์ แสดง แสดงออกเหมือนเย็นชา แต่จริงๆแล้วข้างในอ่ะ คือใจบางอ่ะ นึกออกไหม เออ คิงดาบ ราช ราชินีดาบนะคะ ปากบอกว่าไม่ แต่ใจมันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย อืม การแสดงออกมันตรงข้ามกับความต้องการจริงๆอ่ะ เหมือนเป็นคนที่ใจแข็งปากแข็งแล้วก็ไม่รู้ใจตัวเองอะค่ะ เนาะ ในบางคู่บางคน คนที่คุณอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ อายุมากกว่าคุณนะคะ สิบ ปี อาจจะเป็นผู้ใหญ่เลยแหละเนาะ เนี่ย The Hermit นะคะ และตัวของเขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เขาจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการให้ความรู้ผู้อื่นเนาะ และก็เป็นงานที่ต้องใช้การติดต่อสื่อสารในด้านของคำพูดนะคะ เอ่อ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ทำธุรกิจส่วนตัว หรือครูบาอาจารย์นะคะ เป็นนักกวี นักประพันธ์นะคะ นักเขียน มีพลังงานของชาวธาตุลมเข้ามานะคะ คือชาวเมถุนตุลกุมนะคะ คิงดาบ ราชินีดาบ เรามาดูกันค่ะว่าแล้วในฝั่งของคุณค่ะ คุณคิดยังไงคะชาวกันย์ห้าเหรียญ ชาวคนชาวกันนะคะมองว่าตัวเองได้มีการทุ่มเทเนาะคุณเองมองว่าคุณทุ่มเททุกๆอย่างให้เขาแล้วนะคะให้เวลาให้ใจให้ความรู้สึกนะคะ เอ่อในบางคนนะคะมีการเปย์ด้วยเนาะ มีการให้เงินหรือให้ของมีค่าด้วยนะคะการลงทุนกับความรักความสัมพันธ์ที่ให้จนหมดแล้วนะคะให้จนไม่เหลืออะไรแล้วนะคะคุณมองว่าให้เท่าที่เราสามารถที่จะให้ได้นะคะแล้วยังไงนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการให้อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเห็นไหมมากับหกเหรียญด้วยแล้วก็แปดเหรียญนะคะเหมือนมันเป็นมันมันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมีการให้มากกว่ารับไม่เท่ากันนะคะ เนี่ยห้าเหรียญนะคะความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเป็นฝ่ายเราหรือเปล่าที่เราต้องให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะคุณคิดอย่างนั้นนะคะคุณปรับตัวด้วยไม่ได้ให้แค่สิ่งที่คุณให้ได้ภายนอกนะคุณพยายามปรับตัวคุณพยายามปรับใจคุณพยายามที่จะคิดว่า ประคับประคองอ่ะมากับแปดเหรียญอ่ะหมอรู้สึกว่าคุณค่อนข้าง พยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อ่ะเออ ทั้งๆที่คุณรักเขามากๆเลยนะคิงถือถ้วยนะคะคุณรู้ใจตัวเองนะคะในบางคนน่ะ รู้ใจตัวเองมากเลยนะว่าตัวเองอ่ะรักเขามากแค่ไหนนะคะ อยากให้อยากดูแลนะคะ รักมากแค่ไหนแต่พยายามข่มมันไว้ในใจนะคะเพราะคุณมองว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างนะคะที่บางคนแอบไปรับไปรู้ก็ได้นะคะว่าเขาทำอะไรลับหลังเราหรือว่าเราอ่ะไปรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างเนาะ บางคนมีการไปสืบนะคะหาข้อมูลหรือว่าไปสืบเรื่องราวต่างๆที่เรามีคำถามในใจเจ็ดดาบนะคะ ไปสืบไปส่องนะคะแล้วก็ไปเจออะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าผิดหวังอะห้าเหรียญนะคะ คุณรู้คุณรู้ใจตัวเองนะคะว่าเขาสำคัญกับคุณมากแค่ไหนนะคะคิงถือถ้วยนะคะชาวกันบางคนแบบพยายามข่มความรู้สึกของตัวเองภายในนะความรู้สึกที่มีมากๆเลยนะคะความรู้สึกที่มีมากแต่ไม่อยากแสดงออกแล้ว นะคะเพราะคุณมองว่าเฮ้ยการที่เรา take care ดูแลคุณมากๆที่ผ่านมานะเฮ้ยเราให้ไปหมดแล้วอะแต่มันไม่เหมือนไม่มีอะไรตอบกลับมาเลยมันไม่มีอะไรที่จะ อาจจะตอบมาตอบกลับมาแต่มันน้อยมากมันเหมือนเราต้องไปคอยขอเขาไปรอแบบเนี่ย เหมือนเราอะต้องคอยแบบ คอยเขาอยู่ตลอดเวลาน่ะคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความมานึกออกไหม คอยว่าเมื่อไหร่เขาจะแบบ เขาจะคุยด้วยคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะโทรมา ไหมทำไมมันถึงนิ่งทำไมมันถึงแบบ ไปเรื่อยๆมันไม่มี movement มันไม่มีการเคลื่อนไหวมันไม่มีการพัฒนาใดๆขึ้นเลยมันพัฒนาทีละ ศูนย์จุดห้าเก้า ประมาณนี้ที่คุณคิดอะเห็นไหม แต่คุณรู้ใจตัวเองนะว่าคุณความความรู้สึกให้เขามากฉะนั้นสิ่งที่คุณจะแสดงออกคุณเริ่มที่จะข่มความรู้สึกแล้วนะคะ คิงถือถ้วยเลือกที่จะข่มความรู้สึกเก็บไว้ภายในจิตใจและพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้คุณพยายามเข้าใจเขาด้วยนะ ใจกว้างนะคะ คุณพยายามมองสถานการณ์ ให้มันอยู่กับความจริง นะคะ แล้วข่มความรู้สึกตัวเอง เรามาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไงคะในปักนี้เนาะพลังงาน outcome ของความรักของชาวกันย์นะคะ จะเป็นยังไงในปักนี้ Seven of Chalices โอ้ Nine of Pentacles Four of Chalices Nine of Wands และ Four of Artemis เอาละค่ะ ในปักนี้นะคะ หมอมองว่าชาวกันอ่ะจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วล่ะนะ หากไม่ได้คุยกันแล้วเนาะ ห่างหายกันออกมาแล้วนะคะ ในปักนี้นะคะจะยังคงอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามดูแลตัวเองนะคะ เก้าเหรียญมาอีกแล้วนะคะใบที่สอง แสดงว่าตัวเราจะเริ่มกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราแล้วนะคะ เหมือนคุณมองว่าคุณเหนื่อยอะเนี่ยเห็นไหม คุณอยากพักแล้วอะเออ ชาวกันบางคนพยายามมากๆ มากจนตัวเองรู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยแล้วแบบไปสู้มาเยอะแล้วเงี้ยค่ะ สี่ดาบเนาะ มันเป็น มันเป็นไพ่ที่แสดงถึงการที่เราไปสู้อะไรมาสักอย่างหนึ่งมากๆ จนเรารู้สึกว่าเราหมดพลัง แล้วเรารู้สึกว่า เออ เรา เราถอยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราก็ได้นะ แล้วก็ลองแบบ ลอง ลองอยู่กับตัวเองนะคะ ในป่านี้คุณจะได้พักนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองค่ะ ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ หรือครอบครัวของตัวเองเนาะ ตัวของคุณเองจริงๆ แล้วก็คือเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วจริงๆนะ อืม ในบางคนจริงๆไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเดือดร้อนหรืออะไรเนาะ ในบางคนน่ะ เก้าเหรียญนะ คือสถาน คือไพ่ที่สื่อถึงคนที่แบบเราอยู่ได้สวยๆรวยๆหล่อๆเชิดๆเนาะ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความสุขกับเรื่องอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทำกิจกรรมอดิเรก ทำงานที่เราชื่นชอบงานอดิเรกของเราเนาะ ทีเนี้ยตัวของเราอะค่ะ จะยังมีการเปิดใจด้วยนะ Seven of Chalices นะคะ จะมีคนเข้ามาให้เราได้พูดได้คุยนะคะ เจ็ดถ้วย บางคนจะเจอ คนอื่นๆนะคะที่จะเข้ามาขอสานสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือว่าเข้ามาพูดมาคุยกับเรานะคะ เอ่อเราเองก็ก็เปิดใจนะคะเราจะมีการเปิดใจสี่ถ้วยแต่เหมือนกับว่าน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอยากที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะสี่ถ้วยเหมือนอยู่ในสภาวะของการยังโฟกัสไปกับ เรื่องราวที่ผ่านมาอยู่นะคะมันยังอาจจะยังมีอะไรไม่ถูกใจเราในบางอย่างเนาะ คนที่มีอยู่ก็ไม่ถูกใจเหมือนคนที่เข้ามาใหม่ในบางคนถ้ายังถ้าเปิดใจแล้วนะคะแล้วมีคนเข้ามาพูดมาคุยเนี่ยเหมือนกับว่าคนคนนี้ที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ถูกใจคุณซะทีเดียวนะคะสี่ถ้วยนะคะเพราะเรายังคงแบบ เราเราเรายังคง โฟกัสไปกับคนเก่าๆอยู่นะคะที่ยังไม่ได้ลืมนะคะยังคงเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจอยู่อ่ะอืมแต่เราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะ ก้าวไม้เท้ายังคงมีความวิตกกังวลนะคะมีความกังวลใจอยู่ลึกๆนะคะกับเรื่องราวของตัวเองกับความรักความสัมพันธ์ของตัวเองอยู่นะคะในปักนี้เนาะ ในบางคนนะคะมีการ คิดเยอะนะคะจินตนาการบางคนเก็บเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปฝันด้วยนะคะเหมือนว่าเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณอะนึกออกไหมในบางคนยัง บางคนนะคะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอยู่ใน subconscious mind ของเราแล้วมันทำให้เรายังนึกถึงเขาอยู่บางคนเก็บไปฝันด้วยนะคะมีเรื่องราวฝันบ้างบางคืนนะคะเจ็ดถ้วย การจินตนาการนะคะมันยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของคุณเนาะ เอออีกกรณีนึงนะคะมองว่าในปักนี้คุณจะอยู่กับตัวเองนะแล้วก็พยายามหาเรื่องอื่นทำนะคะเจ็ดถ้วยนอกจากคิดเรื่องของความรักก็คือการคิดเรื่องอื่นๆด้วยนะคะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องเอ่องานเสริมอาชีพเสริมเรื่องเพื่อนเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรก็ตามเราจะคิดเยอะนะเหมือนเราอาจจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะเรามีเวลามากขึ้น นะคะ ก็คงจะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแหละเนาะ ต่างคนต่าง ถอยกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะเป็นช่วงที่ได้พักกันนะอืม เรามาถาม Oracle กันค่ะว่า Oracle อยากแนะนำอะไรคะ Support is all around you. Take action with passion. แล้วก็ you stand in the light of truth. Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่าเอาล่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หากคุณต้องการสิ่งใดเนาะอยากให้มันเป็นไปยังไงเนี่ยขอให้เราอะทำมันด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็ความปรารถนาที่แท้จริงของเรานะคะและพยายามอยู่กับความจริงนะ standing in the light of truth อย่าหลอกตัวเองนะคะอยู่กับความจริง ถ้าคุณอยู่กับความจริงคุณจะเจอความรักที่แท้จริง คุณจะเจอความรักที่จริงใจนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าคุณมีคนคอยให้กำลังใจ Support is all around you คนรอบข้างยังคงรอคอย แล้วก็ยังคงอยู่ให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ มีคนคอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ เขาเป็นเพื่อนครอบครัวนะคะ ยังคงมีคนคอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณอยู่นะ นี่คือสิ่งที่ Oracle อยากแนะนำนะคะ เรามาถาม Lovers กันค่ะ Lovers อยากบอกว่าอะไรคะใบนี้นะคะ โอเค Lovers ใบนี้นะคะคือ wait นะคะ Don't rush into it allow nature to take its course เขาบอกนะคะว่าอย่าเร่งรีบนะคะ รอไพ่ใบนี้คือสื่อถึงคำว่ารอเนาะ อย่าพยายามเร่งรีบอะไรมากเกินไปนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจะจัดสรรนะคะ เราเป็นยังไงเราจะดึงดูดคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็โลกเนี่ยจะเหวี่ยงคนที่คู่ควรนะคะมาหาเราเนาะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกันย์ทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีเข้ามาคุยได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ หมออัพคลิปดวงความรักคนโสดธาตุดินไว้แล้วนะคะ อยู่ด้านบนนี้คลิกได้เลยนะคะ คลิกได้เลยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ชาวกันย์ ขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ